บ้าผู้ที่เธอนั้นเคยจ้องหน้าอยากนัดสบตาอีกครั้งที่หน้า อำเภอ
ความรักความรักเจ้าข้าจู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว
เพียงพบหน้าตาสบตาทำให้รักมาจ้องตามืดมัว
มองอะไรเขาดีไปทั่วดูจิตใจแววไว้เต้นรัวต้องจากดอกบัวที่กลัวเสียเมื่อไร
คอยเวลาเขามายิ้มให้อยากให้เขาเข้ามาใกล้ๆกระซิบอะไรก็ได้ที่ใจ นึกเจอ
ฝากเพลงลอยลมมาหาผัวรักมาจ้องตาเสนอ
ผู้ชายหล่อเหลาคนนั้นบังเอิญพบกันที่หน้าอำเภอ
เธอคงจำฉันได้นะเธอคนที่เธอจ้องตาจนเธอแอบเสนอรักไว้ที่สายตา
ฟังเพลงแล้วจงสาบาผู้ที่เธอนั้นเคยจ้องหน้าอยากนัดสบตาอีกครั้งที่หน้า อำเภอ
ขอบคุณเสียงปรบมือและเจ้าของรางวัลอีกครั้งครับ
เฮ้ยหยุด ทำอะไรเนี่ย
ขอโทษนะครับคุณเป็นใครครับเนี่ย แฟนเขากำลังจะจูจีกัน คุณมาขัดจังหวะแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยเสียมารยาทนะครับคุณเชิญคุณไปที่อื่นเลย
เฮ้ยไอ้หนุ่ม
คุณมาผิดที่แล้ว
ทำไมจะขัดไม่ได้วะ
คุณมาขัดแบบนี้ได้ยังไงนี่คนนั้นเป็นแฟนกัน
ก็ผู้หญิงคนนั้นน่ะเมียกู
เมียเลยเหรอ
ก็เมียสิจ๊ะ
ผัวอะค่ะ ผัว
นี่เลย
เฮ้ยนาที
อะไรวะ
เมียมึงเหรอ
เออ
เฮ้ย ไอคนนั้นมึงไม่ต้องเครียดหรอกเดี๋ยวมันก็เลิกกัน ทำไมเพราะว่ามันสองคนน่ะเข้ากันไม่ได้
มึงรู้ได้ไงฮะ
ก็คนละนิสัยฮะเดี๋ยวก็เจอ
ปากมากนะมึงนะ
อย่าทะลึ่งไม่ชอบ
โอ้เอ้ย รูปร่างก็ดีหน้าตาก็ดีแต่เสียดายว่ะ ชอบยุ่งกับเมียชาวบ้าน หน้าด้าน ไปยุ่งกับเมียกูอีกด้วย หน้าละลื่น ไป เผลอไม่ได้นิดนิด ยังอีก ไปได้แล้ว
ค่ะ ไปแล้ว หัวเผลอ และเจอกัน
โอ้ย โอ้ยเจ็บจี๊ด โอ้ยมันเคยมาบีบใจ เจ็บใจเว้ย ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยเนี่ย ตลกหรือตะกะเนี่ย รู้อย่างนี้กูเชื่อมึงตั้งแต่แรกก็ดีแล้วเพื่อน ทำไมกูไม่เชื่อมึงไอ้ดุล
กูยังไม่ได้คุยกับมึงเลยเนี่ย นั่งกินข้าวต้มอยู่เนี่ย
แล้วไม่กินไม่ชวนกูด้วยนะ
จะจีบกันก็ไม่บอกกู
เห็นไหม จำไว้เลยนะเพื่อนนี่ผู้หญิงสมัยนี้เห็นหน้าตาใสๆซื่อๆแบบนี้ ดูทำสิ
ไม่
ดีนะคิดจะมาพรากพรหมจารีกูไปเนี่ย
ของเขา
เกือบไปแล้ว
เขาต้องพูด
แมรี่ เธอทำกับฉันได้ ฉันอุตส่าห์ยกใจทั้งใจให้เธอคนเดียวเธอจำไว้เลยนะว่าผู้หญิงอย่างเธอชาตินี้ทั้งชาติแม้แต่ขาอ่อนของฉันเธอก็ไม่มีวันได้เห็นหรอกนี่ เจ็บใจไว้ ไปสมัครทหาร